ปีนัง หรือในอดีตที่ไทยเรียกว่าเกาะหมาก ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของมาเลเซียไม่ไกลจากประเทศไทยนะครับ เดิมอยู่ภายใต้การปกครองของสุลต่านแห่งเคดะหรือเมืองไซบุรีมานานหลายศตวรรษ ซึ่งเดิมไซบุรีนั้นก็เคยอยู่ใต้อำนาจของสยาม ในช่วงสมัยรัชกาลที่หนึ่ง เมื่อฟรานซิสไลท์ได้เดินทางมาถึงเกาะปีนังในนามของบริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ ได้มีการเจรจาขอเช่าเกาะปีนังจากสุลต่านไซบุรี เพื่อตั้งสถานีการค้าขึ้นที่นี่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สมัยรัชกาลที่ห้า สยามยอมยกดินแดนไซบุรี กาลันตัน ตรังกานู และปาลิส ให้แก่อังกฤษ จนเมื่อมาเลเซียได้รับอิสรภาพจากอังกฤษ ปีนังจึงได้กลายเป็นหนึ่งในรัฐของมาเลเซียมาจนกระทั่งปัจจุบัน ปีนังมีจอร์จทาวน์เป็นเมืองหลวงนะครับ และเป็นศูนย์กลางทางการค้านับเนื่องมาจากอดีต และก็มักจะถูกกล่าวถึงเสมอในนามไข่มุกแห่งตะวันออก เพราะเป็นเมืองที่ทันสมัย สวยงาม และโรแมนติกที่สุดเมืองหนึ่ง ในภูมิภาคอุษาคเนย์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทำให้ยูเนสโกประกาศขึ้นทะเบียนเมืองนี้เป็นมรดกโลก พร้อมๆกับเมืองมะละกาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีเดียวกับที่ปราสาทพระวิหารของกัมพูชาก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกด้วย เพราะปีนังคือฐานที่มั่นผลประโยชน์ของอังกฤษนะครับ อังกฤษจึงวางรากฐานและพัฒนาระบบต่างๆให้มีความทันสมัย โดยเฉพาะการจัดการศึกษาที่นับว่ามีความก้าวหน้าที่สุดแห่งหนึ่งในภูมิภาคอุษาคเนย์ ดังเช่นปีนังฟรีสคูลที่ก่อตั้งขึ้นในปี สองพันสามร้อยห้าสิบเก้า หรือเมื่อกว่า สองร้อย ปีที่แล้ว นับเป็นโรงเรียนระบบอังกฤษที่เก่าแก่ที่สุดในโลกที่อยู่นอกอังกฤษนะครับ จึงไม่แปลกที่คนไทยในยุค สองพันห้าร้อย จะนิยมส่งลูกหลานมาเรียนที่ปีนัง เคยมีบุคคลสำคัญของไทยที่สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเก่าแก่ อย่างคอนเวนต์ไลท์สตรีทซึ่งเป็นโรงเรียนสตรีแห่งแรกของปีนังที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี อย่างเช่นหม่อมกอบแก้วอาภากร ณ อยุธยา พระชายาในพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตย์ทิพย์อาภา ประธานคณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอานันทมหิดล หม่อมกอบแก้วเป็นตัวอย่างของกุลสตรีไทยในยุคหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ที่มีความรู้และทันสมัยในแบบฉบับของสาวตะวันตก เรามักจะคุ้นภาพของหม่อมกอบแก้ว ทำหน้าที่เป็นผู้สวมมงกุฎและสายสะพายให้แก่นางสาวไทยในยุคก่อน เช่นเดียวกับอภัสราหงสกุล สาวน้อยวัย สิบเจ็ด ปี ซึ่งกำลังเรียนอยู่ที่ปีนังในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ก่อนที่จะได้รับการทาบทามให้เข้าประกวดนางสาวไทย และสามารถพิชิตตำแหน่งนางงามจักรวาลมาครองได้สำเร็จ ทำให้ปีนังยิ่งเป็นที่กล่าวขานถึงของคนไทยในยุคนั้นนะครับ เพราะเธอถือเป็นนางงามนำเข้าในยุคแรกๆ ที่กำลังศึกษาระดับไฮสคูลในต่างประเทศ ที่นี่คือสุสานฝังศพนิกายโปรเตสแตนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในปีนังนะครับ ไม่เพียงเป็นที่พักสุดท้ายของฟรานซิสไรท์ผู้บุกเบิกปีนัง แต่ยังเป็นสถานที่หลับชั่วนิรันดร์ของบุคคลสำคัญอื่นๆอีกมากมาย นี่คือหลุมฝังศพของชายชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าโทมัสเลียวโนเวนส์ โทมัสคือสามีของแอนนาเลียวโนเวนส์ ทั้งคู่เคยอาศัยอยู่ที่ปีนัง เมื่อโทมัสเสียชีวิตลงแอนนาจึงได้เดินทางไปสิงคโปร์ จนกระทั่งในปี สองพันสี่ร้อยห้า เธอได้รับการว่าจ้างจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ให้เป็นครูถวายการสอนหนังสือแก่พระราชโอรส พระราชธิดา และเจ้าจอมในราชสำนักสยาม หลังใช้เวลาในราชสำนักสยามนานกว่า สี่ ปีครึ่ง แอนนาได้เดินทางกลับไปใช้ชีวิตอยู่ในสหรัฐอเมริกาและเริ่มถ่ายทอดเรื่องราวภายในราชสำนักสยามเป็นตัวหนังสือในรูปแบบอัตชีวประวัติจำนวนสองเล่ม นั่นคือ The English Governess and the Siamese Court และ The Romance of the Harem งานของแอนนาได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้มาร์กาเร็ตแลนดอนนำมาแต่งเติมเป็นนวนิยายในชื่อ Anna and the King of Siam หรือแอนนากับพระเจ้ากรุงสยาม The King and I เป็นชื่อละครบรอดเวย์ที่แปลจากหนังสือออกแสดงครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ได้รับความนิยมจนต้องเล่นซ้ำถึง หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก รอบ และทำให้ยูบรินเนอร์ผู้รับบทคิงมงกุฎหรือรัชกาลที่สี่ ได้รับรางวัลโทนี่ประจำปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ต่อมาในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า จากละครเวทีได้กลายเป็นภาพยนตร์ที่นำแสดงโดยยูบรินเนอร์อีกครั้ง และทำให้เขาได้รับรางวัลออสการ์สาขานักแสดงชาย ร่วมกับรางวัลสาขาอื่นๆอีกสี่รางวัล
Mind you see, remember that.
I do not remember any promises. I do not remember anything except that you are my servant.
Self at the threshold of the future.
ภาพยนตร์ Anna and the King ถูกสร้างขึ้นล่าสุดที่มีโจเวินฟะ รับบทเป็นรัชกาลที่สี่ และโจดีฟอสเตอร์ รับบทเป็นแอนนา
You commended him for his vision.
บางฉากถ่ายทำใน ปีนังหลังจากได้รับการ
And all the while you were working to take his country from him.
ปฏิเสธให้ใช้สถานที่ในประเทศไทย และแน่นอนว่า
Chow Yun-fat.
ถูกห้ามฉายในประเทศไทย เพราะถูกมองว่ามีการบิดเบือนประวัติศาสตร์ แต่ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ได้ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สองรางวัล ในสาขากำกับศิลป์ยอดเยี่ยม และสาขาเครื่องแต่งกายยอดเยี่ยม นี่คือภาพถ่ายของลูกชายวัยเจ็ดขวบของแอนนา ลุยส์ โทมัส เลียวโนเวนส์ ที่ยืนเคียงข้างกับเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ ซึ่งต่อมาก็คือรัชกาลที่ห้า ลุยส์เดินทางกลับไปพร้อมกับแม่นะครับ แล้วกลับมายังแผ่นดินสยามอีกครั้งหนึ่ง โดยเข้ารับราชการในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่ไม่ประสบความสำเร็จในอาชีพเท่าใดนัก เขาจึงได้ลาออกและเปิดบริษัทลุยส์โทมัสเลียวโนเวนส์ขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เพื่อดำเนินกิจการสัมปทานป่าไม้สักทางภาคเหนือของประเทศไทย ปัจจุบันยังมีอาคารสำนักงานทำไม้ของลุยส์ตั้งอยู่ในองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้จังหวัดลำปาง และเพิ่งจะเป็นข่าวคราวเรื่องความห่วงใยในการบูรณะบ้านหลังนี้ไปเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แม้ปัจจุบันบริษัทของลุยส์จะถูกขายเปลี่ยนมือไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังคงดำเนินธุรกิจอื่นๆต่อเนื่องในชื่อบริษัทลุยส์โทมัสเลียวโนเวนส์ประเทศไทยจำกัด รวมทั้งยังคงสัญลักษณ์รูปเสาชิงช้าอันเก่าแก่ของบริษัทไว้ เพราะครั้งหนึ่ง บริษัทของลุยส์เคยบริจาคไม้สักเพื่อใช้ในการบูรณะเสาชิงช้ากรุงเทพมหานคร เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม ตรงกับสมัยรัชกาลที่หก จากเมืองการค้าเก่าแก่ในยุคอาณานิคมของอังกฤษ วันนี้ปีนังกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ในฐานะเมืองท่องเที่ยวและฐานเศรษฐกิจที่สำคัญของมาเลเซีย การพัฒนาย่อมสร้างความเปลี่ยนแปลงให้แก่ร่องรอยทางประวัติศาสตร์อันใกล้ชิดระหว่างปีนังและสยามให้ค่อยๆเลือนหายไป โดยเฉพาะสายสัมพันธ์ที่เคยมีผ่านตระกูลคหบดีที่มั่งคั่งและทรงอิทธิพลที่สุดในอดีต นั่นคือตระกูลณระนอง ต้นตระกูลณระนองเริ่มจากคอซูเจียง จีนฮกเกี้ยนที่หนีความยากแค้นจากเมืองจีนมาเป็นชาวสวนผักอยู่ที่เกาะหมากหรือปีนังในช่วงปลายรัชกาลที่สาม ต่อมาได้เข้ามาทำการค้าที่เมืองตะกั่วป่าด้วยการล่องเรือค้าขายดีบุกและแลกเปลี่ยนสินค้ากับเกาะหมาก ก่อนที่จะขยายกิจการสู่เมืองแร่ดีบุกที่เมืองตระและเมืองระนอง กิจการของคอซูเจียงขยายใหญ่โตขึ้น กระทั่งสมัยรัชกาลที่ห้า คอซูเจียงได้รับพระราชทานยศเป็นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี จางวางผู้กำกับราชการเมืองระนอง จนกระทั่งถึงแก่อนิจกรรมเมื่อปี สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า รัชกาลที่ห้าได้พระราชทานที่ดินห่างจากตัวเมืองระนองไปราวหนึ่งกิโลเมตร บริเวณเขาระฆังทองให้เป็นที่ฝังศพคอซูเจียง พร้อมทำคำจารึกลงบนแผ่นศิลาเพื่อเป็นเกียรติยศณที่ฝังศพ ในฐานะผู้บุกเบิกเมืองระนอง ยังมีอนุสาวรีย์คอซูเจียงตั้งเด่นเป็นสง่าในตัวเมือง เพื่อเป็นที่สักการะของชาวระนองในปัจจุบัน ลูกหลานตระกูลคอหลายคนนะครับ ยังได้รับความไว้วางใจให้ปกครองหัวเมืองทางภาคใต้ และดูแลผลประโยชน์แก่ราชสำนักสยามมาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่หก ตระกูลคอก็ได้รับพระราชทานนามสกุลว่าณระนอง ลูกหลานตระกูลณระนองที่โดดเด่นมีหลายคน เช่นพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซิมก้อง ผู้ว่าราชการเมืองระนอง และสมุหเทศาภิบาลมณฑลชุมพร พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดี คอซิมบี ผู้ว่าราชการเมืองตรัง และสมุหเทศาภิบาลมณฑลภูเก็ต ผู้นำยางพารามาปลูกที่ภาคใต้ จนกลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของไทยในปัจจุบัน ตระกูลณระนองแผ่ขยายเครือข่ายทางการค้าไปทั่วทั้งแหลมมาลายู โดยมีห้างโกงวนที่ปีนังเป็นฐานสำคัญ อาจกล่าวได้ว่า ณระนองเป็นหนึ่งในตระกูลที่มั่งคั่งและทรงอิทธิพลมากที่สุดของสยามในเวลานั้น ติดกับศาลาว่าการเมืองปีนัง เดิมเป็นที่ตั้งของบ้านระนอง หรือระนองเฮาส์ สร้างโดยคอซิมก้องเมื่อครั้งเป็นพระยารัตนเศรษฐี บ้านระนองเป็นที่เชื้อพระวงศ์และข้าราชการจากสยาม มักใช้เป็นที่พำนักอยู่เสมอ เนื่องจากปีนังเป็นเมืองท่าที่จะต่อเรือเดินทางไปยังเมืองอื่นๆได้ เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ก็เคยเสด็จประทับที่บ้านระนอง เมื่อคราวเสด็จกลับจากการประพาสยุโรปครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ตระกูลณระนองได้บริจาคบ้านระนองเพื่อสร้างสนามฟุตบอลของเมืองในชื่อระนองกราว ปัจจุบันกลายเป็นที่ตั้งของหอศิลปะและโรงละครเดวันศรีปีนัง นี่คือถนนสุลต่านอาหมัดชา เดิมชื่อถนนนอตแทมโรด ในอดีตเป็นย่านพักอาศัยของผู้มีอันจะกิน ปัจจุบันตึกระฟ้าจำนวนมาก กำลังผุดขึ้นเบียดเสียดกับอาคารเก่าแก่สไตล์โคโลเนียนที่ยังหลงเหลืออยู่ไม่มากนัก บนถนนสายนี้ในอดีตเคยเป็นที่ตั้งของคฤหาสน์สำคัญอันยิ่งใหญ่ของตระกูลณระนองจำนวนสองหลัง จากภาพถ่ายทางอากาศในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม หรือเมื่อกว่า เก้าสิบ ปีมาแล้ว แสดงตำแหน่งของบ้านจักรพงษ์ตั้งตระหง่านหันหน้าออกสู่ทะเล โดยด้านหลังติดกับบ้านอัสดางที่หันหน้าออกสู่ถนน บ้านจักรพงษ์เคยใช้เป็นที่รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ ห้า ที่เสด็จปีนังอีกครั้งในปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อคราวเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สอง เมื่อคอซิมบี้เสียชีวิตลง บ้านจักรพงษ์ได้ตกเป็นของบุตรชายคอยู่จ๋าย หรือพระยารัศดาธิราชภักดี แต่หลังคอยู่จ๋ายเสียชีวิต บ้านจักรพงษ์ก็ถูกขายไปในปี สองพันห้าร้อยสาม ด้วยราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น ริงกิต ก่อนจะถูกรื้อทิ้ง และกลายเป็นอพาร์ตเมนต์สำหรับพักอาศัยในปัจจุบัน ขณะที่บ้านอัสดางก็เคยใช้เป็นที่รับเสด็จเจ้านายในราชวงศ์จักรีหลายพระองค์ เช่นพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าอินทรศักดิ์สจี เคยเสด็จประทับณบ้านอัสดาง เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินประพาสประเทศมาลายูในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเดียวกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็เคยเสด็จประทับที่บ้านอัสดางในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เมื่อคราวเสด็จปีนัง บ้านอัสดางตกทอดมาสู่พระยารัตนเศรษฐีคอยู่ตก จนหลังสงครามโลกครั้งที่สอง บ้านอัสดางได้ถูกซื้อขายเปลี่ยนมืออีกครั้ง ก่อนจะถูกดัดแปลงเป็นโรงแรมเมโทรโพล จนกระทั่งถูกรื้อทิ้งโดยกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ในกลางดึกของวันคริสต์มาสปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก การรื้อบ้านอัสดางถูกโจมตีจากนักอนุรักษ์ เนื่องจากเป็นการรื้อถอนอาคารอนุรักษ์ที่มีการขึ้นทะเบียน โดยไม่ได้รับอนุญาต รัฐบาลและศาลเมืองปีนังสั่งปรับ และให้บริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ก่อสร้างบ้านอัสดางขึ้นใหม่ภายใน หก เดือน แต่คำสั่งนั้นกลับไม่เป็นผล ความยิ่งใหญ่ในอดีตของบ้านอัสดางวันนี้ ถูกแทนที่ด้วยอาคารชุดพักอาศัย ราคาแพงลิบลิ่ว ห้องละ ยี่สิบ ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตาม บริษัทยินยอมก่อสร้างเพียงส่วนหน้าของอาคาร โดยจำลองแบบสถาปัตยกรรมเดิมของบ้านอัสดางไว้บริเวณทางเข้าอาคารเพื่อเป็นที่ระลึกเท่านั้น ฮาร์ตวิกเฮาส์ในอดีตเป็นบ้านของพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดี คอซิมก้อง เป็นบ้านตระกูลณระนองที่เหลืออยู่เพียงหลังเดียวในปีนัง และไม่มีใครตอบได้ถึงอนาคตของอาคารหลังนี้ บ้านตระกูลณระนองที่เมืองปีนัง ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นส่วนเสี้ยวในหน้าบันทึกประวัติศาสตร์ไทย ได้ช่วยขับเน้นความสัมพันธ์ระหว่างคนกลุ่มต่างๆให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้น หากแต่ต้องยอมรับนะครับว่าความเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่เกิดขึ้นกำลังค่อยๆลดทอนความทรงจำอันมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ระหว่างสยามประเทศไทยกับปีนังให้ลดลงไปทุกที